ต้องบอกว่าล่าสุด ต่ายชุติมา นั้นก็ได้โผล่กลางไอจีนางเอกสาว แมทภีรนีย์ หลังประกาศเลิก สงกรานต์ เตชะณรงค์ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อนางเอกสาวอย่าง แมทภีรนีย์ ได้ประกาศ ปิดฉากรักทายาทโบนันซ่า สงกรานต์ เตชะณรงค์ เพราะปัญหาสะสม หลังถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์มาพักใหญ่ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา และหลังจบการให้สัมภาษณ์สื่อเธอนั้นก็ได้โพสต์แคปชั่นเด็ดโดนใจจี๊ดว่า มีแต่ลิฟท์ที่เอาเราลง ท่ามกลางคนบันเทิงทั้งรุ่นใหญ่หรือรุ่นไหนๆก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมาย และล่าสุด ต่ายชุติมา นั้นก็ได้โผล่กลางไอจีนางเอกสาว แมทภีรนีย์ หลังประกาศเลิก สงกรานต์ เตชะณรงค์ โดยเธอนั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ไอจีทันทีว่า สวยนั่นเอง